อยู่กับผม TPR Channel นะครับ วันนี้เรามาเล่น Squid Game อ้าย ทำไมมันถึงต้องบั๊ก ใช่ไหมเบคอน ใช่ใช่ เนี่ย มันบั๊กอย่างเงี้ย ทุกคนดูเลย โหวตอะไรกันนะ เวลาเหลืออีกประมาณนี้ งั้นผมขอเอาเข้าใหม่ก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งปิ้ว มาแล้วทุกคน ย้ายที่อัดแป๊บ โอเค มาละ มาดูกันว่าเพื่อนๆโหวตอะไรกัน Red light green light ทำไมมีแต่คนโหวตอันนี้
โอเค ที่มันเป็นอะไรไม่รู้
ผมโหวตอันนี้ดีกว่า ยังอยู่ โอ้โห โอ้ โอ้ my god Squid Game เพิ่งสระผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จ โอ้โห มันหนาว หนาวขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ยินเสียงกุญแจดังบงลัง เสียงกุญแจดัง
ไปแล้ว ดู ดูดูดู โอ้ผมไม่ไม่ไม่ได้เปิดเสียงอ่ะ ไม่รู้ มันก็ตัดไปตอนที่เกม มันกันมันจะเริ่มอีกรอบนึงไป ทุกคนดูเพื่อนเนี่ยมันไม่ยอมโหวตตัวนี้กันมาโหวตตัวโน้นกันทำไม
มาแล้วมาโหวตได้แล้ว
อย่าไปโหวตอันโน้น
อะไรแล้ว
มานี่กันเร็วไอ้พวกตูด
มานี่มานี่มามามา อันนี้สนุกกว่า
บูเวอร์เวอร์เวอร์อะไร ทำไม
อะไรเนี่ย มาดูเข้าไป เฮ้ยมันเจ็ดคนแล้ว
โอ้ยโอ้ยยงดึงดึงอันนี้อะไรอะ ถังขยุ
เสียงกุญแจดัง
อืม งั้นก็ตัดไปตอนที่เกม เริ่มเลยไป เคินเกมเริ่มแล้ว no
ฉันไม่อยากได้อันนี้
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย
อืม
ถึงเดินมา
ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ
เอ้ยสวัสดีคุณผู้หญิง What ใช่ What เลือกอันนี้ทำไม
อยู่เลยอยู่เลย
มาไงยังไง
เออเร็ว
มันยูโมชิโนมู
อู้มาสิมาสิดู
หันหน้าจอแบบอายุโอเค
เอาถึงไรล่ะ
อยู่ไหน ยูโมชิโนมู มันยูโมชิโนมู ยูโมชิโนมู
อู้อู้ดูดู ก็ตามเมจาเลย
ดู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 
โอ้
อุ้ย
กำลัง
โอ้โห
เท่านี้แหละนี่มันถึงเดินมา
เลย
ได้ยินเสียงกุญแจ
สูงสูง
มาแล้ว
สิ
ปิ้ว
กุญแจทาง
เอ้ย โดดยังไงวะ
โอ้โห
มันมันมาถึงได้ด้วยเหรอ โดด
ได้สิ แล้วก็เตรียมตัวรอ
โดด อยู่ไหนกันไอ้ตูด
เห็นจังเลย
มันยังไม่หมดแม่โอเคมาแล้ว
สีเหลือง
มึงไปทำอะไรมา
ซูมน่าจะออกประมาณนี้
เท่านี้แหละนี่มัน
มันจะเล่นแบบอันสูงดึง
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
ว้าว
อู้ใครเอาชนะพวกเลยนะ โอ้ ไหนก่อนนะ
อันไหนก่อนเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยรอดรอดรอด
อุ้ยลอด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 
มันอะไรก่อนนะ ที่ที่เหลืองก่อนที่เหลืองก่อน แล้วก็ไปก็สีแดง
แล้วก็ มันนี่มันชินมู
โอ้โหมาทำไมเลย
มันนี่มันชิน มันนี่มันชินมู มันนี่มันชินมู โคตรตึง โคตรตึงอ่ะโคตรตึง มันนี่มันชินมู
อยู่กัน
แล้วคมขมปุง
แล้วกันหกคน
ปุง ปุง ปุง
กำลัง
ปุง
เท่านี้แหละนี่มัน
ปุงปุงปุง
เหลือกันหกคนอ่ะ
ได้ยินเสียงกุญแจดัง
โอเค
หนึ่งหนึ่ง
งั้นก็ตัดไปที่เกมโอ้โหเกมมันจะเริ่มแล้วจะต้องตัดทำไมเนี่ย
เรื่องอะไรกันอ่ะ
โอ้โห I E A O U เปิดเสียงเลย ผมจำเป็นที่จะต้องฟังถ้าไม่ฟัง
ทำไมผมเสียงมันไม่ได้ยินล่ะ
กูตาย
มึงไปทำอะไรมาเนี่ย กำลัง
เสียงจิตใจกี่ดี
เดินมา ได้ยินเสียงกุญแจดัง เสียงกุญแจดัง
มันในเกมจะเริ่ม มันยังจะลากหัวคมๆ ก็สี ตึ๊ดตึ๊ด ฮัลโหล ตูมตายไปสิพวกตูด
เด็กไม่น่าจะทันเลย
โอ้โห
กำลัง
อุ้ยพวกเองตายกันไปเลยฉันจะขึ้นที่หนึ่ง
ได้ยิน
มันโมชิโนมู
เสียงกุญแจ
ใส่เคลลี่บวกอโลบวกโคโน่วันโมชิโนมูอ่ะ
ตายพร้อมกันเลย
โอ้
โอ๊ย
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมส่งคลิปเลย บ๊ายบาย